สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ตามดูในช่องผมอยู่นะครับ อ่าวันนี้ <coughs> ขออภัยขออภัย ผมจะมาทำคลิป เพื่อเป็นความรู้นะครับ เกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอีกพิมพ์หนึ่ง ที่เห็นเพื่อนๆลงถามกันในกลุ่มในหลายๆกลุ่ม หรือบางคนก็สงสัยนะครับ ผมมาทำให้ผมจะมาทำคลิปนี้ให้ท่านได้ดู พิมพ์นี้นะครับ เรียกกันว่าพิมพ์ พิกุลสี่ถามว่าทำไมถึงเรียกพิกุลสี่เพราะว่ารูปทรงของเนี่ยครับเขาเรียกว่าดอกพิกุล ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกพิกุลหน้าตาเป็นไงครับแต่เขาแต่เขาเรียกกันว่าตามตามรูปร่างลักษณะนะครับ ฮะนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ ครับผมมาเข้าเรื่องเลยนะครับ <coughs> องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเอ่อเป็นเนื้อเป็นเนื้อทองเอ่อเป็นเนื้อเงินพดด้วงนะครับ อ่านะครับคราวนี้ผมจะมาให้ดูขนาดก่อน ผมมีขนาดนี้นะผมเช่ามาเนี่ยองค์เนี้ยตั้งแต่ผมสะสมแรกๆเลยน่าจะประมาณยี่สิบปีละ ได้มาในตลาดลงพระวันนั้นผมเจอเดินกับเพื่อนผมเจออยู่สองสององค์ เป็นเนื้อนี้นะครับทั้งสององค์ แต่คราวนี้ผมก็ไม่มันผมยังไม่มีความรู้นะผมก็เลยเอามาศึกษาก่อนองค์หนึ่ง พอกลับไปอีกอาทิตย์หนึ่งกลับว่าใช่ละองค์เนี้ยไปถึงไม่อยู่ครับ สมัยนั้นก็ราคา หนึ่งพัน บาท ถามว่าแพงไหมก็สำหรับพระที่ยังศึกษาใหม่ๆผมก็ว่าแพงสำหรับผมนะ แต่ถามว่าถึงณวันนี้นะผมภูมิใจนะครับที่ผมที่ผมที่วันนั้นนะผมกล้าที่จะเช่า กล้าที่จะบูชา ผมจะให้ดูขนาดนะครับไม่รู้แสงไฟได้ไหมน่าจะได้อยู่นะ ขนาดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามขนาดไอ้สองขนาดนะครับ คราวนี้สององค์เนี้ยขนาดเดียวกัน จะใหญ่กว่าขนาดนี้ ซึ่งขนาดนี้นะครับ ที่ผมเห็นมานะมีหลายเนื้อ หน้าท่านจะออกแหลมกว่านะครับมีหลายเนื้อนะ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนก็มี ครับเนื้อทองเหลืองก็มี อ่านี่คือเนื้อทองเหลือง มีห่วงก็มี อ่า เป็นห่วงแบบเชื่อมหูปิงนะครับคงเข้าใจนะเชื่อมหูปิงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงยานะครับก็มี ซึ่งขนาดจะเท่ากัน สมัยนั้นองค์องค์นี้เช่ามาก็ประมาณหลักพันสมัยนั้นก็ องค์นี้น่าจะพันห้านะ ถามว่าแพงไหมก็แพงครับแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะครับผมมีอยู่ประมาณสักสี่ห้าสี่ห้าองค์ได้อันนี้ส่วนส่วนเนื้อเนี้ยผมมีอยู่ก็จำนวนหนึ่งครับแจกจ่ายไปบ้างเหลือแค่นี้นะครับอ่ะเราเดี๋ยวผมมาให้ชมชมชมเนื้อกันเลยแล้วกันครับ นะครับ ขออภัยขออภัยขอจัดก่อน นะครับองค์เนี้ยเป็นจานเต็มนะครับ อ่ะจานเต็มที่ผมเคยบอกเอาไว้ในในหนังสือเล่มเล่มเออน่าจะเป็นคลิปที่สองมั้ง คราวนี้ให้ผมจะให้ดูเนื้อนะครับ เนื้อของท่าน เห็นไหมครับ เห็นเนื้อไหม เห็นไหมครับเห็นกระแสของโลหะที่วิ่งไหมครับ <coughs> เนื้อเนื้อก็คือถ้าเกิดท่านสงสัยนะครับท่านลองไปหาเหรียญพุทธด้วงสมัยก่อนมาลองมาลองส่องดูนะครับ ท่านจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับเป็นเกล็ดกระดี่ เห็นไหมเกล็ดกระดี่ได้เห็นกระแสโลหะที่วิ่งไหมครับ เห็นไหมครับความคมชัดน่าจะพอได้นะเพราะท่านไม่ค่อยเล่นแสงเห็นสนิมเขียวไหมครับ เหลืองอมเขียวไปละ เห็นไหมครับ พระของท่านเนี่ยโดยส่วนใหญ่พระหล่อของท่านจะเล่นง่าย <coughs> ขออภัยครับเสียงตากฝนเมื่อคืนนิดหน่อย จะเป็นหล่อประกบ แทบทุกเหรียญนะครับเหรียญหล่อของท่านเนี่ย แทบทุกเหรียญเห็นไหมครับเห็นรอยประกบไหม เห็นรอยประกบไหมครับ น่าจะเห็นกันอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พระอะไรก็แล้วแต่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นหล่อประกบ ถ้าหล่อประกบแล้วเป็นประกบเก่า ผมผมตีว่าดีไว้ก่อนผมเช่าไว้ก่อนเห็นไหมครับรอยประกบ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นรอยประกบไหม <coughs> เห็นรอยประกบไหมครับ เห็นรอยประกบไหมครับ ครับ ผมลองเอาไปเทียบนะครับเอ่อวันนะกับ เอ่อ หลวงพ่ออื่นๆนะครับในยุคเดียวกัน อย่างอย่างเช่นเอ่อ อย่างเช่นอะไรอ่ะนึกไม่ออก <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อันนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลือง ดูการหล่อนะครับเห็นไหมครับเห็นเนื้อเกินไหม เห็นเนื้อเกินที่เกิดจากการหล่อไหมครับเป็นเม็ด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 นะครับ เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ เนื้อท่านออกมาอมดำนะครับเห็นไหมครับ ผิวออกน้ำตาลไอ้ผิวออกมาขามเปียกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ใครมีก็แขวนนะครับพระท่านน่ะท่านสร้างมาดีหมดแหละครับท่านสร้างมาชอบหมดแหละ เห็นไหมครับเจตนาท่านดีครับ ส่วนใครจะไม่รับไว้ในสารบบผมก็บอกว่าได้เลยนะครับ เกิดกันไม่ทันหรอกครับขนาดเจ้าสัวรุ่นรุ่นที่เขาว่านิยมนิยมกัน เขาบอกสร้างพศสองสี่เจ็ดเจ็ดหลวงพ่อเสียสองสี่เจ็ดแปดผมก็ไม่อยากพูดมากนะ จริงๆท่านสร้างหลายวาระ ใช่ไหมครับในในในปกติพิมพ์ใหญ่เนี้ยนะครับ จะเป็นกรรมการแทบทั้งหมด สองสี่เจ็ดห้า อ่าดูนะครับสองสี่เจ็ดห้าแต่หน้าเนี่ยหน้าหน้าเจ้าหน้าเหรียญเจ้าสัวเลย แต่ที่บอกกันว่าสองสี่เจ็ดเจ็ดท่านก็ไปสืบค้นประวัติกันต่อเองนะครับเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้างครับ <coughs> โดยส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมจะดูนะครับที่คุณลุงเขาสอน อ่าอันนี้เป็นทำเป็นเป็นทำเป็นทำแม่พิมพ์มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นจานในแม่พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ นะครับ รอเรือตัวที่สองจะเป็นวงกลม ของเก๊ไม่มีครับไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นไม่รู้สมัยนี้มีหรือเปล่านะผมก็ไม่ได้เดินตลาดนานแล้วเห็นไหมครับการหล่อการหล่อโบราณ ติดไม่เต็ม ติดเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับหล่อเป็นธรรมชาติเนื้อขาดขาดเกินเกินคลาสสิกครับ เห็นไหมครับ เนื้อขาดขาดเกินเกินเป็นผดเห็นไหมครับ การหล่อ ตกทราย ตกทรายยังไงผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติครับ เป็นธรรมชาติ <coughs> พระของท่านนะครับ หุ่นเทียนของท่านนะพระหล่อเนี่ย ผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังนะ วิธีการดูเล็กง่ายๆของผมนะ ผมถามเขามาอีกทีนะ คนที่เขามีพระลึกๆสวยๆเนี่ย ผมถามว่าพี่มีวิธีการดูยังไง เขาบอกคุณฟังเอาไว้ว่า คุณมองด้วยตาเปล่าเนี่ย คุณมองด้วยตาเปล่าเนี่ย พระท่านน่ะ จะดูแห้งๆ แต่เวลาท่านลงกล้อง ครับ เห็นไหมครับ จะเห็นถึงความฉ่ำของเนื้อ เนื้อในนะครับ เนื้อในด้านล่างนะ เห็นไหมครับ เห็นความฉ่ำ เพราะโลหะของท่านนะอม อม อมขี้ผึ้ง อมหุ่นเทียนไปนะครับ แล้วเกิดการสำรอกออกมา หรือวันณะของโลหะจะออกฉ่ำๆ จะออกฉ่ำๆ เห็นไหมครับ จะออกฉ่ำๆ นะ มองด้วยตาเปล่าอย่างนี้ก็เห็น เห็นไหมครับ ออกฉ่ำไหมครับ เวลาลงกล้อง เห็นไหมครับ ออกฉ่ำ แต่ถ้าเป็นของปลอมของเลียนแบบส่วนใหญ่จะแห้งครับ ส่องยังไงก็แห้ง มองด้วยตาเปล่าก็แห้ง แต่ถ้าเกิดลง ลงน้ำยามาท่านก็ต้องมีวิธีการดูของท่านเองอีกทีนะครับ เงินของท่าน ท่านก็ต้องละเอียดนิดนึง ดูองค์นี้นะครับ เล็กกว่าองค์นั้น ดูหน้าครับ เห็นไหมครับ จะเล็กกว่า จะแหลมกว่า เห็นไหมครับ แต่ดูเนื้อครับ แต่ดูเนื้อครับ ได้อายุไหม ทุกคนมีความรู้ครับ คงไม่ต้องให้บอกกันเยอะ ดูเองก็น่าจะเข้าใจนะครับ ที่ผมมาลงทำวันนี้คืออยากให้รู้ว่าพระท่านมี เห็นไหมครับ เห็น เห็นร่องรอยของการประกบไหมครับ การแต่งตะไบไหมครับ เมื่อก่อนนะผมไม่รู้นะ ผมก็ เยอะ มีเยอะมากอ่ะ ผมก็คิดว่าดีหรือเปล่าวะ เห็นไหมครับ เห็นการหล่อไหมครับ หล่อโบราณ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สำหรับท่านที่บอกว่างบน้อย ท่านก็เช่าอย่างนี้มาแขวนได้ครับ หลักร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แล้วแต่เขาจะขายครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ การหล่อประกบแต่งตะไบ ท่านจะบอกว่า อุ้ยไม่เอาอะ ใหญ่ไป อยากได้ดีๆ ดีๆ ถูกๆ ท่านก็ต้องเดินหน่อย ท่านจะมานั่งบอกว่าอยากได้ดีๆ ถูกๆ เอาสวยๆ ใครจะให้ท่านล่ะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเหรียญนะ เจ้าสัว ผมก็บอกน้องเข้าไปว่า เออเนี่ย พระท่านแท้นะ แต่น้องเขายินดีที่จะให้ผมบูชานะครับ ผม ผม ผมให้น้องเขาไปห้าร้อยนะ เพราะน้องเขาดูว่าเก๊ ผมบอกว่าแท้ เขาบอกงั้นงั้นเขาขอพันหนึ่งได้ไหม ท่านจะไปเช่าพระ พระที่ทัน ที่ยังมีชีวิตอยู่ พอดีมูลค่าเขาพันหนึ่งผมก็ยินดีนะครับ เพราะผมถือว่าผมได้พูดความจริงไปแล้ว แล้วแต่ท่านจะมองว่ายังไงก็แล้วแต่ก็สุดแล้วแต่ของท่านนะครับ ถ้าท่านมอง มองว่าโอเคแท้ แต่ผมชอบ พี่ชอบ พี่ก็เอาไปแล้วกันครับ ผมก็โอเคยินดี ถือว่าผมบริสุทธิ์ใจเห็นไหมครับ ขนาดจะต่างกัน หน้าท่านจะต่างกัน เห็นไหมครับ หน้าท่านลูกองค์นี้จะออกแหลม ผมถึงบอกว่าเหรียญเจ้าสัวเนี่ยมีหลายพิมพ์ มีหลายพิมพ์ แท้ทั้งคู่นะสององค์นี้ถ้าเป็นมาตรฐานนะครับแท้ทั้งคู่ ครับมาตรฐานในการมองนะถ้าเกิดผมมาเทียบให้ดูเองครับแต่อันเนี้ยสองสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดห้า สองสี่เจ็ดห้า ยังมีหน้าพิมพ์เจ้าสัวอยู่เลย แล้วท่านคิดว่าเหรียญเจ้าสัวที่ผมเคยมาลงในคลิปก่อนๆน่ะ วันนะของแต่ละคนที่มีอ่ะอาจจะต่างกันไปผมมั่นใจว่าท่านน่ะสร้างหลายครั้ง ผมมั่นใจว่าท่านน่ะสร้างหลายครั้ง ความเก่าของโลหะมันบอกอยู่ครับ มันบอกอยู่ครับบอกด้วยตัวมันเอง นะครับเพราะว่าท่านเนี่ยถือถือถือเรื่องเอ่อช่วงเวลาเลิกยามในการสร้างท่านไม่ใช่วันนึกจะสร้างเฮ้ยปีนี้เว้ยสองชุดสร้างสักสองชุดไม่ใช่ ท่านมีเลิกยามของท่านครับ เหมือนเนื้อผงยาท่านสร้างครั้งหนึ่งท่านก็จะสร้างในคราวละมากๆนะครับ อ่า ผมฝากดูเอาไว้นะครับเป็นวิทยาทานครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเนื้อเนื้อผงยาผมต้องแยกคลิปทำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วจะสับสนกัน อันนี้ครับเนื้อผงยาเห็นไหมครับเห็นความเก่าไหม เห็นความเก่าไหม อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ช่วยขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับออกไปเยอะๆจะได้เป็นวิทยาทานครับ เผื่อใครที่อยากมีในราคาถูก นะครับเงินบอกว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยครับใช้ได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ